โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีที่เราจะดึงเงินออกจากตัว metamask เข้าไปที่ตัว Binance ของเราเนาะอาจจะเอาไปเทรดเหรียญอื่นต่อ หรือว่าอาจจะเอาไป โอนเงินกลับบ้านเป็น พี ทู พี ต่ออะไรก็แล้วแต่นะครับผมวิธีจะทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับผมเข้มนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog นะครับผมชื่อเข้มนะครับผมก็ถ้าใครเพิ่งเจอหน้ากันใหม่ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับโอเคครับผมอันนี้ผมอยู่ในหน้าตัว Binance แล้วเนาะสมมติถ้าในกระเป๋าตังค์ของเราเนี่ยใน กระเป๋าตัว metamask ของเราเนี่ยผมมีเงินเป็น ยู เอส ดี ที อยู่ เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญนะครับแล้วก็ บี ยู เอส ดี อยู่ เจ็ดสิบสอง เหรียญเนาะก็ผมจะโอนเงินตรงเนี้ยเข้ามาที่ตัวของ Binance นะครับผมอ่ะวิธีการทำเนาะก็ไม่ยากเลยครับตรง ยู เอส ดี ที ตรงนี้เนาะผมก็นี่เลย ยู เอส ดี ที ตรงนี้นะครับอ่ะผมจะเลือกเป็นฝากนะอันนี้ผมอยู่ในหน้าของ Binance นะถ้าใครยังไม่ได้หน้าแบบนี้ก็เข้าไปที่ตรง wallet นะครับ wallet นะแล้วก็ไปที่ Fiat และ Spot นะครับผมอ่า Fiat และ Spot นะเราจะเจอตรงนี้เราจะสังเกตว่ามันจะเขียนว่า ยู เอส ดี ที ตรงนี้นะครับผมกดฝากตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าฝากได้เลยนะ นี่ทีนี้เขาก็จะบอกเราว่าเครือข่ายการฝากนะครับผมก็ให้เราเลือกไปที่ตรงนี้อ่า บี เอส ซี ตรงนี้นะครับผม บี เอส ซี ตรงนี้นะ จากนั้นเราจะสังเกตว่าเราจะมี address ตรงนี้นะครับก็ทำการ copy address ตรงนี้อ่า แล้วก็เปิดไปที่ตัว metamask นะ แล้วเราก็ทำการโอน ยู เอส ดี ที อันนี้นะครับผมกดคลิกเข้าไปฮะ แล้วก็ไปที่ send ตรงนี้ send แล้วก็ แปะไปเลยครับแปะตรงนี้รหัสตรงนี้นะครับผมแปะไปเลย อ่ะจากนั้นเขาก็จะถามเราว่าเราจะโอนเท่าไหร่นะครับผมก็ max เลยนะครับผม max เลยนะ จากนั้นกดปุ่ม next ครับ โอเคจากนั้นเขาก็บอกว่าต้องใช้ ตัวแก๊สเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง เนาะก็เราเราน่าจะยังยังมีอยู่นะครับผมโอเคกด confirm ครับ โอเคเรียบร้อยฮะทีนี้ก็รอมันโอนเข้ามาที่ตรง ระบบตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับผมแค่นั้นเองเนาะ อ่ะโอเคก็ โอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะหน้าตา ก็จะประมาณแบบนี้นะครับผมเห็นไหมมันก็จะแจ้งเตือนเข้ามาในมือถือของเราด้วยนะครับว่าโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือโอนเข้ามาเสร็จเรียบร้อยเนาะโอเคครับผมก็สำหรับวิธีการโอนเงินจากทางกระเป๋าด้านนอกเข้ามาที่ตัว Binance ก็มีประมาณเท่านี้เนาะคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็ สามารถที่จะเอาเงินที่โอนจากทาง Binance เนี่ย โอนเงินจากทาง MetaMask เนี่ยที่เข้า Binance เนี่ยเอาไปใช้เอาไปโอนกลับบ้านเรานะครับผ่านทาง พี ทู พี หรือว่าเอาไปเทรดเหรียญอื่นๆก็แล้วแต่นะครับผมก็คิดว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ